สวัสดีน้องๆวันนี้มาเจอพี่ที่เบรกแล้วนะครับ เรามาได้ของเล่นกันดีกว่าไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ริมน้ำนะครับ นี่ดูสิเจ้าหมาน้อย โอ้โห อยากจะโดดน้ำใช่ไหมเจ้าหมาน้อย ไปเลยตูม
Dog น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Dog ห้อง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 
นี่ ไปนะครับจะเป็นเจ้าหมี โอ้โห นี่ดึงดึงพร้อมยัง1 2 3ว้าวตูม
Bear น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Bear
โอ้โห ช้างก็ไปแล้วด้วยนี่ช้างอยู่นู่นเห็นไหม นี่เป็นเจ้าม้า ว้าว ตูม
Horse น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Horse
โอเค ไปสิงโต ว้าว โอ้โห ดู โอ้เดี๋ยวเสาไปอีกแล้ว นี่จะเป็นไฟเซลท็อปว้ายตูมตูมโอ้โห นี่ไปเราจะไปกองที่โรงน้ำนี่
Dinosaur น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Dinosaur
โอ้ นี่ครับตอนนี้ เจ้าหมีอยู่ที่น้ำนะครับนี่กำลังจะมาว้ายข้าอยากเล่นน้ำมานานแล้วเนี่ยฮ่าฮ่าเจ้าสิงโต พร้อมจะไปไหมล่ะนี่ดูสิน้องๆมาเล่นน้ำ ว้าวฮ่าฮ่าสนุกจังเลย กินน้ำฮู้ฮู้ นี่ โอ้โห วู้ฮู้สิงโต นี่ เฮ้ยนี่ช้างก็ลอยน้ำช้างเล่นน้ำ นี่
Elephant น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Elephant
โอ้ นี่ช้างหูกินน้ำอย่างดูดื่ม นี่นะครับ หมาก็บอกโอ้กินด้วยเฮ้ยกันลัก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 เฮ้ยกันลัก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 เฮ้ยกันลัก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 นี่ไง นี่นะครับเดี๋ยวเราจะจับเรียงไว้อย่างนี้ ต่อแถวกันเลยนะน้องๆเห็นไหม นี่ต่อแถวโอเค นี่มาต่อแถวตรงนี้ นะครับ เรียงกันต่อแถวไปเลยนี่โอ้อยู่ริมน้ำ ดูเจ้าหมามันกันว้าว ตบด้วยไดโนเสาร์นี่ลงน้ำโอ้ พามาอาบน้ำนะครับเพื่อทำความสะอาดเพราะมันสกปรกมากฮ่าฮ่า โอเคนะครับมาเจอพี่ที่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายลาไปก่อนฮิฮิ